ทางด้านนั้นจะเป็นรางรถไฟลาวไทยถือว่าสำเร็จแล้วตัวนี้เพื่อป้องกันบ่ให้เวลาฝนตกน้ำก็จะบบทว่วมรางรถไฟท่านผู้ชมข้ามไปเขาสามารถย่างข้ามไปฮอดประเทศไทยได้เลยท่านผู้ชมออก,กว่วมิตรภาพสบาา,สมามมตต สวัสดีท่านผู้ชมยินดีตอนท้าบเขาสุซองตูมตามออนทัวร์มื้อนี้เส้นเก่าเส้นเกยเยนาะขราพรเจ้าพาท่านผู้ชมมาเบิง่งจุดตัดกันระหว่างรถไฟลาวจีนและรถไฟลาวไทยซึ่งจุดนี้ข้าพเจ้าก็ได้พาท่านผู้ชมมาเบิง่งเ่อหนึ่งแล้วเนาะเกี่ยวกับการอัปเดตความคืบหน้าแต่ว่ามืนน้อนี้ข้าพเจ้าจะพาท่านผู้ชมย่างไปทางด้านพุ่นเนาะท่านผู้ชมอย่างฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดใสแล้ว เพิ่มมีการเกี่ยมกอ่อสร้างขัวแห่งไม้เพื่อจะเสื่อมต่อระวังประเทศลาวและกับประเทศไทยพอใส่แล้วเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่2องสามอาทิตย์ภายหลังข้าพเจ้าก็ได้มาทายบริเวณแห่งนี้แล้วก็บโบสามารถไปบริเวณตัวพุ่นได้เพราะเพิ่นกำลังมีการกอร่อสร้างมีการเกตอยู่เพื่อบริการที่จะมา เป็นอุปสรรคให้เพิ่นเนาะก็เลยข้าพเจ้าก็มีแต่ทายอ้อมๆแต่ว่ามือนี้นี่ที่ได้ไปบริเวณพุ่นเนาะอยาาฮหัวพิ่นเฮตดตอฮอดไสแล้วตัวนี้จะเป็นรางรถไฟลาวไทยตัวเก่าที่เคยนําไส้มาก่อนเนะาะทางูุสม้วกาจุดนี้จะเป็นจุดตัดกันร,ระหว่างรถไฟลาวจีนและรถไฟลาวไทยถา้าจะไปจีนแมนออกไปทางด้านพุ่นถ้าจะ เข้าสู่สถานีทานแรงแมนจะไปทางด้านนี้เราทำผสมแล้วก็ต่อไปสถานีเวียงจกนที่เพิ่นกําลังก่อสร้างในตอนนี้ตัวนี้จะเห็นได้ว่ามีเสาเข็มต้นใหญ่เนาะที่จะใส่ไว้เพื่อตอกแลวกะเฮ็ดเป็นคานเป็นเสาต่อหม้อเพื่อ้องฮับรถไฟลาวจีนแลวก็ข้ามไปประเทศไทย จุดประสงค์หลักของข้าพเจ้าแมนจะไปทางด้านพุ่นเดี๋ยวข้าพเจ้าจะาพาทชมยางไปเบิ้งน้ากันเลยว่าเพื่นมีการก่อสร้างแล้วก็มีความคืบหน้าไปฮอดใส่แล้วเดี๋ยวเขาไปเบิ้งน้ำกันเลยนะ้ชม ตัวนี้จะเป็นพื้นที่เพิ่นได้เกตแล้วก็ได้เยียบอัดแน่นแล้วเพื่อหองรับเสาต่อหม้อของรางรถไฟลาวจีนสำหรับรางรถไฟลาวจีนจะสร้างคู่ขนาดกันครับรางรถไฟลาวไทยทางด้านนั้นจะเป็นรางรถไฟลาวไทยเราทาผมูมจะนําไส้ขัวมิตรภาพแห่งที่หนึง เพื่อเป็นลางและก็สามารถข้ามไปสู่ประเทศไทยได้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลางรถไฟลาวจีนแล้วเพิ่นจะเหตุขัวข้ามเพื่อจะไปหาประเทศไทยอีกตัางหากเราทำผุ้สมจะบบได้ใสหว่วมกันเพิ่นจะเหตุขัวตัางหากบรรยากาศอ้อมข่างก็จะเห็นได้ว่ามี ธงไฮธงนาของพ่อเมประชนเพิ่นกะเขียมที่จะตกก้าแล้วก็เอาไปดำเนะาะเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของระยะระดูฝนแล้วทางด้านพุ่นจะเห็นได้ว่ามีเป็นส่างสินค้าและก็ด้านสาขุนพมิตรภาพก็อยู่บริเวณพุ่นคือการทำภูสม ถ้าว่าเฮายางไปอีกประมาณเกือบกิโลเขากับเจ้าฮอดด้านสากลหัวมิตรภาพลาวไทยแล้วก็เป็นจุดสุดท้ายที่ลังรถไฟลาวจีนลองรถไฟลาวไทยมาบันจบกันจุดสิ้นสุดกับยูหุนแล้วเพื่อจะเขี่ยมออกจากประเทศลาวขึ้นไปหาประเทศไทย ถือว่าพื็นเห็ดสูงเติบเลยเนาะตั้งแต่พื้นทางด้านลุมบนมาหอดทางด้านเทิงนี่เที่ยงก,กันกับลางรถไฟลาวไทยเลยตัวนั้นก็นเห็นรางรถไฟลาวไทยถือว่าระดับแม่นเที่ยงกันเลย ตัวน,นี้จะเป็นพื้นที่เพื่อนปูแล้วอยู่สองฝักทางก็จะมีเหือนพอมพ่ประสาสนแล้วก็มีทงไฮทงนาตัวนั้นเพื่นกำลังจกหองอยู่เกระบายน้ำ ีโบ้เขาก็จะหอดจุดสุดท้ายเนาะตันี้นจะเป็นด้านสากลากรมประภาพลาวไทยทำาม,มุสมแล้ก็เพื่อจะเกี่ยมข้ามไปสู่ประเทศไทยเปินกำลังเกี่ยมลงมือก่อสร้างเพื่อให้มันแล้วทันเปิดน้ำไส้ในก้อนซากที่สองทันวาในท้ายปีนี้ แล้วก็หามาลู้นน้ำกันว่าโสมหน้าไม่ของรถไฟลาวจีนจะมึกมีคือแนวใด ตรนี้มันคือซีบเวดต่อหม้อแล้วเนาะราะว่าเพิ่นเห็ดสูงขึ้นมาแล้วคือว่าเพิ่นปับหนาหมันเพียงแล้วก็ปูพื้นให้มันแน่นแล้วเพิ่นก็นจะเอาหินมาวางแล้วก็จะเกี่ยมวางหมอนคือว่าเขตนี้ก็เป็นเขตสุดท้ายแล้วว่าที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็ได้ไปไทายให้ท่านผู้ชมได้เบิง่ง หลายจุดหลายเขตก็ถือว่าเพิ่นปูรางวางหมอนเป็นที่เห้หอยแล้วเดือแต่จุดนี่เป็นจุดสุดท้ายที่เพิ่นจะเขียมปูรางวางหมอนรถไฟว่าจุดนี้แล้วแลก็ถือว่าลังรถไฟแล้วจีนเมนเขี่ยมพร้อมที่จะหับไซกพมเประปรสชนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อยู่จุดนั้นเห็นว่ามีกำลังกรหลายคนถือว่าเพิ่นกำลังพว้มที่จะลงมือก่อสร้างปั๊บน้าดินแล้วก็จะเทคล้ายๆแนวนี้ทำผสม จะเป็นขวัวข้ามเนาะเป็นอุโมงค์ลอดพื้นคือว่าเฮายางมาได้นี่ประมาณกิโลเมตรกว่าๆแล้วตั้งเจจุดเริ่มต้นจุดตัดกัน ของรางรถไฟลาวไทยแล้วก็รางรถไฟลาวจีนตัว่าชุดนี้เพิ่นได้ปูคอนกรีตเป็น,ปนที่เหย้อยแล้วทางผสมเหลืออีกฝากหนึ่งเนาะเพิ่นจะปูให้มันแล้วสองฝากเพื่อที่จะเกี่ยมปูหินและก็าวางลางาวางหมอน เป็นเฮ็ดห้หองว่าละในำ้ำสองข้างทางทื่ว่าสำเร็จแล้วตัวนี้เพื่อป้องกันบบให้เวลาฝนตกน้ำก็จะบดถ่วมรางรถไฟทงผูสม เดี๋ยวเขาขึ้นไปสำรวจเบืง้งรางรถไฟลาวไทยว่าเป็นยังไงอยู่เขตนนี้จะน้องธรรมส้มตัวนี้ข้าพเจ้าก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่รางรถไฟลาวไทยก่อนที่จะเป็นจุดสิ้นสุดข้ามปัวไปสู่ประเทศไทยทางฝั่งัวมือนี้ก็จะเป็นรางรถไฟลาวจีน้างกันว่าเพราะใครแม่รมส้ม บอดสิบเมตรสำหรับความกว้างของรางรถไฟลาวไทายนี่มีเตอรเมตรเดียวแต่ว่าความกว้างของรางรถไฟลาวจีนมันมีความกว้างอยู่หนึ่งเมตรจุดสี่ร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรถือว่าเป็นรถไฟความกว้าง คนระระดับเนาะจะบกคื้กันเอาไกลสีฮอดจุดสิ้นสุดของล้างรถไฟลาวจีนและก็ล,ล้างรถไฟลาวไทยเป็นคู่ขนานกันแล้วทำผู้สมอีกบอก่อขาใดก่อนจะข้ามไปสู่ ประเทศไทยอยู่ที่ด้านสากลอุมิตรภาพล้วไทยแห่งที่หนึ่ง าก็จะมีกัมะกรอจีนกัมะกรอนลาวปนกันกำลังหมัดเหล็กอยู่ในตอนนี้คือจะเกี่ยมปูอยู่ทางด้านหน้าของทาบุษมนี่จะเป็นด้านสากลขกงมพูชภาพลาวไทยแล้วเนาะ่าบผูมชม เขาย่างไปซื้อก็จะข้ามขัวออกไปสู่ประเทศไทยแล้วถือว่ารางรถไฟลาวไทยกับรางรถไฟลาวจีนนี่มนเมนเพื่อนจะโบได้ไต้ควมตรภาพลาวไทยเป็นจุดข้ามไปหาประเทศไทยห่วมกันนาะทนผสมเขียนได้ว่าเพื่อนจะเหตุเป็นคู่ขนานจะโบได้เห็ุห่วมกัน แต่ว่าจุดบริเวณข้ามแม่นคล้ายกันในที่สุดขาพเจ้าก็มาฮอดจุดสิ้นสุดของรางรถไฟลาวจีนและรางรถไฟลาวไทยซึ่งเป็นรางรถไฟคู่ขนานกันก่อนจะข้ามไปสู่ประเทศไทยในที่สุดแล้วและนี่ฮอกก้ฮอดจุดสิ้นสุดจนได้นาท่านผู้ชมทาคาสามารถข้ามไปได้อีกแล้ว พราเป็นเขตห่วงห้ามห้ามไปก็มมแต่ได้ถึกจับเท่านั้นเพราะสามารถข้ามไปได้แล้วเนาะเือสิ้นสุดแล้วในตอนนี้มันจะมีป้อมยามอยู่ข้ามไปเขาสามารถย่างข้ามไปฮอดประเทศไทยได้เลยทานผู้สมออกว่ามิตรภาพในปัจจุบันนี้ก็เห็นว่ามีลดสินค้านอกรถขนทรงสินค้าประเภทน้ำมกน้ำมันวัตถุไ,ไฟฟ้าสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ ข้ามไปข้ามมาปกติแต่สำหรับบุคคลแล้วบ่สามารถข้ามไปได้นี่แหละคือจุดสิ้นสุดท่านผู้ชมเป็นส่ล็อก,กแน่จุดสิ้นสุดของรางรถไฟลาวไทยและรางรถไฟลาวจีนอยู่บริเวณนี้ถือว่าขา้าพเจ้าได้มาเฮ็ดตามสัญญาของ FC ที่เพิ่นอยากให้มาเบิง่งว่ารางรถไฟลาวจีนจุดสิ้นสุดจุดเชื่อมต่อก่อนจะข้ามไปสู่ประเทศไทย เป็นแนวดแล้วและนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของรางรถไฟลาวจีนอยู่บริเวณนี่านู้ชม้าว่าเขาข้ามไปนี่จะเป็นเขตของด้านสก,กุลแล้วข้ามไปนี่แมนเพิ่อจะห้ามแล้วเนาะจะเ,เป็นเขตห่วงห้ามละทาโบสามารถข้ามไปได้แล้ว เจ้าหน้าทาัมบุสมนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของรางรถไฟลาวจีนและรางรถไฟลาวไทยทีมาบรรจบกันอยู่บริเวณแห่งนี้ซึ่งมีความห่างกันบ่หอด1ิเมตรได้ทนผูุสมก็นี่แหละเป็นนิมิตหมายอันใหม่ที่เราจะได้มีรถไฟที่จะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านขนส่งผู้โดยสารหรือว่าขนส่งสินค้าต่างๆเนาะ กันอื่เมื่อกขอขอบใจสำหรับผู้สมที่ได้ให้การติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไคร้กับซ่องตุ่มตาม on นทั่วในเด้ออีพี่หน้าข้าพเจ้าจะพานผู้สมไปเบิงสถานที่แห่งใดน,นั้นอย่าลืมติดตามแล้วกันนะาผูมสมสำหรับคลิปนี้กับขอจบคลิปเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี